อันนั้นก็ยังเป็นยาอยู่
โอเคเนาะ
เราว่ามันเป็นอะไร
โอ
สนใจก็เลยมาดู
้ อ๋อ
ใช่เนี่ยผมเนี่ยเราเลยถ่ายแล้ว
เข้ากล้องไหมเข้ากล้องไหม
<laughs> ก็เดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ
ที่มาช่วยจำก็ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วยกันดูเนาะก็วันนี้นะ
มาเลย
โอเคนะ
ครับ ก็ นี้เราจะมาทำการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะ
ครับ
พอดีมีเพื่อนสมาชิกเข้ามาชมนะครับ
นี่ประมาณเนี่ยค่ะ
ก็ทำการสอนนะครับ
สนใจอยู่ก็เลยจะมา
ประมาณนี้ 1 ช้อนโต๊ะ
นี่ถ้าเราไปซื้อไข่ก็ไข่เบอร์ 3เนาะ
ครับ
เบอร์ 3ค่ะ ก็น้ำปลา แค่นี้เสร็จละ แต่เราต้องคนนะ
อย่างนี้
คนให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นก็ได้ แต่ถ้าบนดอยอย่างนี้สะดวกกว่าเนาะเหมือนไข่เจียวอะ
อย่างนี้ก็โอเค
<laughs> ตั้งกระทะเลย
อย่างนี้โอเค
แต่นี่มันเป็นไข่ใหม่มันจะเป็นสีเงี้ย ไข่ เดี๋ยวนะล้น นานอยู่ ส่วนมากหนูจะนับ1 ถึง 200อ่ะ
เหรอ
แต่ถ้าเป็นเครื่องปั่นนี่แป๊บเดียวนะ ก็ได้อยู่
จุดละเอียดเลย
ตัวละเอียดค่ะ ไม่ละเอียดก็ได้แต่ว่ามัน
มันจะทำให้แบบมันไม่สม่ำเสมอแล้วเวลาเราใส่ขวดเข้าไปอย่างเงี้ยมันบางทีก็เยอะไป
มันจะเป็นวุ้นมั่งอะไรอย่างเงี้ย
มันคือไข่ตัวนี้แตกมันละเอียดนะดู
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเยอะไปลงไปในขวดเยอะเกินไปมันทำให้จุลินทรีย์ของเราอ่ะมันกินไม่ไหวมันก็จะโดนไอ้ไข่เน่ากินอะไรเงี้ย
มันอาจ
อ๋อ
ครับแต่ถ้ามันละเอียดพอครับมันก็จะสม่ำเสมอกันทุกขวดนะครับ
ถ้าเราเซียนแล้วก็กะได้
อืม
มันจะเป็นเองนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ นี่อาจจะไม่ถึง200ก็ได้มันจะนานมากปวดแขนมาก200นะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
อืม
เราจะเอาขวดไหนขวดนี้คะ ขวดไหน
เอา 2 ขวด3 ขวดเลย เดี๋ยวเราจะทำแบบ มีอยู่อันนึงที่เราแบบไม่ต้องใส่หัวเชื้อนะเวลา
ครับ
เราจะไปหัดทำดูนะเผื่อมันจะได้สีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนสีของผมก็ได้อาจจะได้สีเขียว
เดี๋ยวกลับบ้านนี่จะได้เดี๋ยวกลับนะจะได้ทำตามวิธีเนี้ยเราจะได้ดูว่าที่ไม่ใส่ชูรสหรือน้ำปลาเป็นอย่างไร
ครับ โอเค อ๋อ
อันนี้เราต้อง
อันนี้ผมแนะนำให้ใส่ชูรสน้ำปลาดีกว่า
ครับครับ
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้อ่ะอันนี้ใส่แบบ
โอเค
อันไหน
ไม่มีหัวเชื้อสักขวดหนึ่งอ่ะ
ครับ
อันนี้เหรอไหนเอาไหน
เอาอันใหญ่ก็ได้ อันนี้เราไม่ใส่หัวเชื้ออันนี้แบบว่าจะใส่ทำเพื่อให้มัน นี่ครับ
ช้อนเดียวสอง
ช้อนเดียวก็พอมั้งอันนี้
อันนี้แล้วแต่นี่ประมาณ
ช้อนเดียวมันก็น้อยเกินไป
เกือบ 2
ไม่น้อย
ว่า
ลิตรเกือบ2
ครับไม่น้อย
ลิตร
มันน้อยนะ
ไม่น้อยครับ
แต่ถ้าถัง
ช้อนเดียวไม่น้อยถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็เหมือนกับผมว่าจุลินทรีย์ไม่สามารถจะเกิดได้เพราะว่าแก๊สไข่เน่ามันเยอะเกินไป
อ่าฮะ
มาใส่ช้อนเดียวก็พอ
เนาะ
ลองละเบื่อละ
ครับ ถ้าอย่างเงี้ยครับใส่4ช้อน
ถ้าอย่างนี้ใส่4 ช้อนเอาน้ำ
ถังใหญ่
ประมาณนี้ไว้ผ่ามือ
อ๋อ ที่ว่าใส่สี่ช้อนคือว่าขวดใหญ่ใช่ไหมครับหรือยังไง
ครับก็ใส่4ช้อนแบบเมื่อกี้ครับ
อันนี้สี่
อ่า
เอาน้ำ
ช้อนนะ
ครับ
ใส่ประมาณนี้อันนี้6 ลิตรนะ
อันนี้ช้อนเดียวนะ
ครับอันนี้ช้อนเดียว
แต่คือว่าใส่สี่ช้อนนี่คือมัน6 ลิตรหรือน้ำเยอะ
น้ำ 6ลิตร
ใส่น้ำประมาณนี้
อ่าฮะ
เหลือไว้ผ่ามือ ทุกขวดอะเหลือไว้ประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
ให้มันหายใจ
อันนี้ช้อนเดียวก็ได้ไหม
อันนี้
อันนี้ประมาณครึ่งช้อน
ไม่ถึงช้อน
โอ
กาแฟ
ใส่ช้อนกา
ช้อนกาแฟ
้
แฟดีกว่าถ้าขวดน้อย
โอเคดีแล้วดีแล้ว
อันนี้ประหยัด ต้นทุนที่สุดเนาะ
ครับ
ถ้านี้ช้อนกาแฟได้ประมาณ20 ขวดมั้ง
บางคนคิดว่า
ประมาณนะ
ใส่เยอะอาจจะทำให้ดี
ถ้าผมทำเนี่ยอันนี้
กลับไม่ดี
นี่ก็ช้อนกาแฟเหมือนกัน
สาม ถ้าผมทำเนี่ยอันนี้สามช้อนนะนี่
เออ
<laughs> 3ช้อนเราก็จะไม่ได้อะครับ มันก็จะตายหมดเลย
อันนี้ตอนแรกว่า
เราก็จะไม่ได้อะไรเลย แล้วก็จะเสียไข่ไปทิ้งไปเลยครับ
ใส่แบบนี้ไป 7วันแล้วก็จะถ่ายคลิปแล้วจะเติมน้ำลงไปว่ามันจะแดงไหมเนี่ยพอดีพี่ก็ไม่ว่าง
อ่า
อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วอันนี้เราเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา
มันจะมีหลายสูตรมาก
ส่วนพอมันดีช้อนเดียวนี่นะต่อหนึ่งลิตร
คือ ครับนี่แค่ช้อนเดียวก็พอนี่ประหยัดต้นทุนเยอะแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างสมมุติว่าเราทำนา
ที่มานี่สนใจมากเลย
เราใช้ปุ๋ยกี่ลูกเราก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นอันนี้
ก็เขย่า
เราไปพ่นอ่ะ20ลิตรแล้วก็แค่นิดเดียว
เขาจะใส่แล้วอาจจะไปตองไว้
ตากแดดไว้
อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปตากแดด
ตาเดไว้ประมาณเป็นเดือนแล้วจะมีสีขึ้นข้นขึ้นมาไหม
ครับ อาจจะได้อาจจะ2เดือน3เดือนอาจจะเป็นสี
หรือไม่อาจจะ7 วันขึ้น
หรืออาจจะ7
โอ
ไป
วันเป็นสี
้จะเปลี่ยนสีไปเลยเนาะ
ครับมันจะเปลี่ยนสีเราก่อนที่มันจะเปลี่ยนสีตรงก้นขวดอ่ะมันจะมีสีขึ้นมา
ดีดีดี
อ่าฮะ
มันจะมีสีขึ้นมาตรงก้นขวดว่าสีอะไรเนาะ
ครับครับ
แต่
มันจะ
ที่มา
อันนี้สาธิตให้ดูนะว่าอันนี้เราไม่ต้องใส่หัวเชื้อ
เป็นเขียวๆอะ
ครับครับ
ต่อไปเราจะสาธิตที่มีหัวเชื้อ
ที่มาหาอาจารย์นะถ้าผมใส่สารช้อนเลยนี่นะ
โอเค
ให้ใส่เยอะไปน้ำอ่ะ
อันนี้เอาน้ำออกบ้าง
น่าผมคิดว่า
โอเค
ใส่
เสร็จ
สารสีช้อนมาแห้งดีวะ
ยิ่งใส่เยอะยิ่งไม่ดี ของพวกนี้เยอะก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ดีครับมันต้องพอดี
ให้มันพอดีเนาะ
ครับ
ต้องให้สม่ำเสมอเนาะ
ใช่ครับ อย่าง
เข้าใจเข้าใจนี่
ประมาณนี้แหละ
นี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่
นี่มันได้เยอะอยู่นะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่ง
โอ้
ประมาณนี้ค่ะ
ช้อนโต๊ะ
ประมาณช้อนกาแฟพี่อ่ะ
นี่ได้ละ1ขวดเห็นไหมแล้วนี่ได้กี่ขวด
เอ
ไข่ฟองเดียว
้
โอ้เยอะเลยต้นทุน
ย
เนี่ยต้นทุนแค่นี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ใส่หัวเชื้อเข้าไป
ถ้าสมมติว่าพี่ทำหัวเชื้อได้แล้วใช่ไหมพี่ก็จะทำแบบนี้
อ่า
ก็เอาหัวเชื้อใส่เลย
คือใส่หัวเชื้อนี่เพื่อให้มันเร็วขึ้นหรือยังไง
ใช่ครับเพื่อให้มันเป็นได้เร็วขึ้น
ค่ะ
เนี่ยครับ
อย่างนี้
แล้วก็จะเหลือช่องว่างไว้หน่อยนึง
อืมอืม
อ่า เพื่อมันมีอากาศ
ใช่ครับ
เพื่อให้มันเขย่าได้ ประมาณเนี้ย
อ่า
มันก็จะได้อีกเนี่ยได้ประมาณหนูนะหนูทำได้20 ขวด
ก็กะเอาว่าเราจะใส่ประมาณไหนแล้วก็เทหัวเชื้อลงไป
กะเอา
อย่างขวดใหญ่อย่างนี้เหมือนกันแล้วก็เทหัวเชื้อลงไป
ตอนแรกหนูก็ไม่มีหนูก็ทำอย่างเงี้ย
แล้วก็เทหัวเชื้อลงไปให้มันถึงขึ้นมาหน่อย
เล็กๆไม่มี
ไม่มีดู
ครับ
YouTube เหมือนกันเหมือนพี่เลย
คือเราทำตัวนี้เดี๋ยวมันจะได้หัวเชื้อจะได้แบบ
ใช่ค่ะ
จะได้สีขึ้นมา
นี้ก็คือหัวเชื้อขึ้นมาแล้วเราค่อยทำ
ครับ
ต่ออย่างนี้
อาจารย์ครับผม
ครับ
มีข้อหนึ่งที่สนใจ
ครับ
เวลาที่เราทางได้แบบนี้แล้วก่อนที่เราจะรู้สึกว่ามีผลได้ยังไงเราจะไปใส่ของพืชนี่ได้ประมาณกี่วัน
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าขึ้นดีขึ้นนี่นะ
อ๋อ
ต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ต้นไม้หรือว่า
พืชผลอะไรก็
พืชอะไรก็แล้วแต่
ก็ เราจะเห็นผล
เออ
อย่างปุ๋ยเคมีอ่ะ3 วันจะเห็นผลใช่ไหม
อืม
อย่างพวกนี้ประมาณก็จะเป็นเดือน
เป็นเดือน
ครับถึงจะ
เดือนมันจะช้า
เป็นเดือนเราจะรู้สึกว่า
เห็นผลขึ้นมาใช่ครับ
ดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
เอาฝาไปไหน
แล้วก็จะเห็นว่าต้นไม้ของเราหรือว่าผักของเรามันจะเขียวขึ้น
ก่อนที่เราจะรู้นี่สมมติว่ามีสองต้นไม้ต้นนี้มันใส่เคมีต้นนี้มันใส่ปุ๋ยธรรมดานี่
ครับ ครับ
ใส่
ต้นนี้มัน
เคมีจะขึ้นก่อน
3 วันหรือ7 วันมันต้องขึ้นแล้ว
ครับมันจะขึ้นแล้วเขียวแล้วแต่อันนี้
ต้นนี้มันเป็นเดือน
ก็ยังก็ต้องรอไปอีกแต่เวลามันเขียวแล้วมันก็จะเขียวนานกว่าเคมี
อ๋
เขียวสีสวยอ่ะ
คือเคมียุบแล้วมันก็ยังเขียวของมันอยู่อย่างนั้นนะ
อ ถ้าใจร้อนคือผมนี่ผมรอไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับเราอย่าใจร้อน
<laughs> ใจร้อน
อย่างผมทำตรงเนี้ย3 ปีผมถึงจะเห็นผล
อ่ะ อ่า
เออเออ่เออเออ
วาเมล็ดข้าวของเรามีน้ำหนักขึ้น
โอเคเข้าใจละ
เข้าใจเข้าใจต้องใจเย็นเนาะ
อ่า ใช่ครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าคิดว่ามันเป็นยาวิเศษ
คุณสมบัติมันคือ
เอา
แตกกอแตกรากแตกใบ
เออเออดีใจดีใจ
อ่า
อืม
มันก็จะทำ
แตกกิ่งแตกก้านมัน
ครับ
แล้ว
จะเยอะ
อย่างที่ผมว่ามะละกอนี่เราปลูกของผมเนี่ยสูงขนาดนี้ถ้า
พันธุ์อะไรอ่ะ
ที่ว่านั่นแหละ
ฮอลแลนดาอะไรพวกนั้นเหรอ
ไม่
ฮอลแลนด์อะไรพวกเนี้ยเหรอ
ที่ถามในต้นมันสูงตอนนี้ยังไม่ได้ใส่สักอย่างถ้าเราตัวนี้ไปแล้วมันรู้สึกยังไง
อ๋อ จะเอาใส่ใช่ไหมคะ
ยังไง พ่น
อายุเท่าไหร่
ว่าได้เดือน
หนึ่งเดือน
พ่นเหมือนผมบอกอะครับ
ได้เดือนแล้วนะ
คือพ่นใส่ปริมาณเท่าที่ผมบอกเลย
พ่นนะคะ ตอนเช้า
เอาแก้วมาน้ำมาหนึ่งใบ
วันนี้มาถึงอาจารย์แล้วอาจารย์ต้องบอกให้ชัดเจนนะ
ครับ เดี๋ยวต้องเอาให้ชัด
บอกทุกอย่างนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปใส่ผิดสูตรเนาะ
เออ คือเมื่อกี้ผมบอกแล้วถ้าผมนี่ผมใส่สารซ้อนนี่ก็จะอยู่ไหม
<laughs> อันนี้รู้แล้วนะ
เดี๋ยว
เนี่ย
ครับรู้อยู่แล้ว
สารซ้อนใส่แล้วก็
เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็แค่นี้แล้วก็เขย่าพลิกไปไม่ต้องเขย่าแรงนะพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดไว้เลย
อืมอืม
อ่า
30 วัน
อย่างเงี้ย อีกสัก 15วันมันก็จะเข้ม
30 วัน
ผลมาเลย
ขึ้นอีก
โอเคโอเค
พอ30 วันปุ๊บมันจะเข้มแดงเลย
ก็ใช้ได้เลย
อาจารย์นะใจร้อนคือผมนี่ตั้งเช้า
เรา ขยายเชื้อ
เออ
มาดูว่าทำไมเหมือนกัน
ได้อีก
<laughs>
2 วัน 3 วันอ้าวไม่มีเรื่อง
เราเรา
แรกนี่
เลยเนี่ย
ก่อนเราต้อง
หัวเชื้อนี่เราจะไม่มีแต่ทำอย่างนั้นออก
เขย่านะ
ค่ะ
มา
เดี๋ยวมันก็จะแดง
เช้ามาเราก็ไปพลิกหน่อย
แดงขึ้นมาเราค่อยได้หัวเชื้อแล้วโอเค
แล้วก็ตากแดดไว้เหมือนเดิม ถ้าว่าขวด
จะขยาย
จะได้ขยายขึ้น
มันจะแฟบลงเราก็เปิดฝา
ค่ะ ก็ขยายขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
พอ
จากขวด
แต่
มันแฟบ
ก็เป็น
ถ้า
ลงแล้วก็เปิดฝาให้
สิบขวด
เออ
อากาศมันออกแล้วก็
เออ
10 ขวดก็เป็น
ปิดฝาไว้เหมือนเดิม
โอ
20ไปเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่ามัน
แต่ถ้าเรา
้
จะแฟบครับ
ที่ว่าไม่ได้ทำต่อ
เวลาที่เขย่าเสร็จแล้วก็จะเปิดฝาให้ลมออกไปเลยจะปิดไว้เนาะ
เราจะใช้ให้หมดโอเคต้องใช้ก่อน
ครับ
โอเค
ถ้าเลย 3 เดือนไปมัน
คือก่อนที่เราจะเขย่าก็ได้
ไอ้
เพราะบางทีขวดมัน
ไม่เราก็ขยายไว้ ห้ามหยุด
อาจจะบวม
ทำอยู่เนาะ
ครับครับ
แล้วก็เปิดให้อากาศมันออกแล้วก็
แล้วก็ทำชุดนี้ไว้
จะปิดไว้
ปิดไว้เหมือนเดิม
ถ้าเอาชุดนั้นใช้
ทีหลังเนาะ
ครับปิดไว้เหมือนเดิม
ต่อแล้วชุดนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผม
โอเค
ก็
ได้
สืบๆกันไปอะเหมือน
โอเคครับครับครับ
ปู่ย่าตายายก็ไปเรื่อยๆมีลูกหลานเหลนหลนไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับเข้าใจ
คือผมนี่ใจร้อนนะ5-6 วันไม่เห็นผลเนี่ยว่าไม่ได้เรื่องหรอกนี่ทิ้งไปเนาะ
<laughs> ใจร้อน
ใจเย็นๆผมถึงได้บอกว่าเวลาเอาไปทำเราอย่าทำทั้งหมดเหมือนกัน
เออ
คือเราทำเคมีของเราไป
แล้ว พูดถึง
ใช่ไหมส่วนหนึ่ง
ขวดใหญ่ที่เรา
ส่วนเนี้ยเราก็ทำไม่ต้องเยอะ
ขายขวดกี่บาทนะ
อัน
อันนี้50 บาทค่ะ
เคมีนี่ใส่ 7 วัน
ผมจะได้
อันนี้จะซื้อ
มาดีแต่
ครับ
นั่นแหละจะได้ขวด
ว่า7 วันเพิ่นเดินไป2 อาทิตย์หายไปแล้ว
ก็ได้
ครับ
เพื่อ
เพิ่นไปเรื่อยๆนี่
วันเนี้ย
ครับ
นะ
มาจะได้ของ
ตัวนี้นะครับ
เพราะอย่างคือจะได้ความรู้ว่า
เวลาเราเอาไปใช้
ค่ะ
มาจาก
เวลาเราพ่น7 วันก็ได้7
ความรู้ตัวนี้
วันถึง 10วันถึงจะพ่นหนึ่งครั้ง
จากตัวนี้เพื่อจะได้รู้ว่า
ครับ
ที่ไปนี่เห็นตัวนี้ตัวที่
ทุกๆ 7วัน10 วันเราก็ไปพ่น
ครับ
เฮียทำเสร็จ
ถ้าเราขยันก็ 7 วันพ่นทีนึง
หลังนั้นผมจะได้ไปทำต่อ
ครับ
ถ้าเรามันไม่ค่อยมีเวลาก็
เป็นไหมทำได้ไหม
ทำได้อยู่ทำได้อยู่
10 วันไปพ่นครั้งหนึ่ง
ทำได้เนาะ
ทำได้อยู่
ครับ ก็เดือนหนึ่งก็พ่น3 ครั้งเนาะ
แต่ว่าเวลาดีที่มันดีไปเรื่อยๆเนาะ
ที่บ้านมีเนาะขวดเปล่า
ครับเวลาดีแล้วมันจะเขียว
มีอยู่ฮะมีอยู่ขวดมีอยู่
อยู่งั้นนะครับมันจะไม่ยุบลงเหมือนเคมี
อย่างนี้ขวดเปล่า ได้หกใบนะ
เคมีเวลาใช้ไปสักพักมันก็จะเริ่มเหลือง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 
อย่างเงี้ย อย่างเนี้ย
ครับครับ
แต่อันนี้มันยังเขียวอยู่
ถ้าจะตักได้
ขอบคุณมากครับ
ช้อนแกงอย่างนี้นะ
ครับมันจะทำให้เขียวอยู่
ที่
ขวดต่อ
ครับ
ดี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 
ช้อน
ค่ะไม่ใช่ลูกนะ
โอเค
พอเราขยันพ่นนะครับเหมือนลำไยอ่ะ
เข้าใจ
ถ้าลูกมันจะไม่เป็น
ใบมันจะขึ้นเงาเลยนะ
ใช่
เป็นเดือนแล้วจะเห็
ขวดนี้ก็ได้
ครับใบมันจะ
เนี่ยได้
นเงา
ขึ้นเงา
หกใบ
ขึ้นมาเลยเนาะ
เลยเงาเหมือนกับ
มีเยอะขวด
ค่ะเก็บ
ไอ้นี่เลยมันจะ
มันเยอะ
ไว้
สวยมากเพราะว่าตัวนี้มันจะตึงแสงตึง
ครับ อ่า
โอ
ไนโตรเจนไว้กับ้ใบไม้
ถ้าเป็นถังก็ได้
ย
ถัง200 ลิตรอะแต่เราต้องทำหัวเชื้อเยอะๆก่อน
อ่า
ถ้าผมใช้นี่ขายนี่สามฟอร์มนี่ใส่ต้นเดียวพอแล้ว
ถ้าเราพ่น
เนี่ยค่ะ
<laughs> แห้งเลย
คือกี่วันกี่วันต่อ
เหี่ยวเลยเรียบร้อยเลยเหลืองอ๋อยเลยตายเลย
กี่วันต่อครั้งอะที่เราพ่น
3 5 7 9
อย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราไป
3 วัน5 วันที่ว่างวันไหน
ลดผัก พืชผักสวนครัว
อ่า
อาทิตย์ละครั้งก็ได้
เราอย่าไปลดเยอะ
ครับ
ถ้าขยันก็3 วัน
พอเยอะลดเยอะปุ๊บเราคิดว่าเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหม
ส่วนมากที่สุดคือปกติที่ผ่านมาที่ผมใช้นี่คือ7 ต่อครั้ง 7ต่อครั้ง
เหลืองเลย พริกผมนี่เหลือง
ได้ค่ะ
เดือนนี้ 4
เลย
นั่นแหละ
ครั้งเดือน
ได้
เหลืองเลยเหลืองเลย
ต่อ 4 ครั้ง
ค่ะ
ถ้าไม่มาถึงอาจารย์นี่ผมคิดอย่างนั้นแหละ
มันจะเป็น3
<laughs>
5 7 9
อืม
3 วัน5 วัน7 วัน9 วันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มันจะไม่เป็นวันคู่นะมันจะเป็นคี่นะ
ครับครับครับ
ให้จำไว้3 5 7 9ยัง7 วันก็ได้7 วันครั้งหนึ่ง อย่างที่ว่าทุกอาทิตย์ก็ได้
ส่วนมากนี่ผมใช้มานี่คือ7 วันเพราะว่าผมจะได้ไม่ค่อยพิษ
ค่ะ
ทุกอาทิตย์
ได้เลยอย่างนั้นก็ได้
เพื่อไม่ให้พิษ
แต่ถ้าขยันสุดๆก็3 วัน
ครับครับครับ
คนใครไม่มีขยันขนาดนั้น
เราไม่ต้องพ่นหรอกครับ3
ใช่
วันมันเร็วเกินไป
มันเร็วเกินไป <laughs> พอดีกำลังดี
3 วันไม่ค่อยแต่7 วันนี้ บ่อยๆ
7 วันก็ได้9
กลาง
วัน10 วันพ่นก็ได้ครั้งหนึ่ง เนาะ
9 วันนี้ขอโทษนะนี่คุยกันฟังนิดหนึ่ง 9 วันนี้บางทีนานแล้วลืม
ครับ
ๆไม่
แต่ 7
เออ
เป็นไร
วันนี้
ได้
อ่า
ผมนับมาจากว่าวันนี้อาทิตย์นะวันนั้นอาทิตย์นั้นนะอาทิตย์นั้นคืออาทิตย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ครับ อืม ครับ
ได้อย่างนั้นก็ได้
มันจะไม่ค่อยมีวัน
อย่างนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยเว้นนะฮะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นวันคือเก้าบางทีจะลืมว่าเอ๊ะวันนี้ที่เก้านี่คือวันไหนไหน
เออ
ถ้าเป็นวันอาทิตย์นะ จำตลอดว่าเออวันนี้ผมใช้อาทิตย์ละอาทิตย์
อาทิตย์หน้าก็ไปอีกอาทิตย์หน้าก็ไปอีก
เออใช่มันจะไม่ค่อยมี
ก็ได้ง่ายกว่าค่ะ
ไม่ค่อยมี
ก็เดือนหนึ่งก็4 ครั้งเนาะพ่นครับประมาณนั้นเนาะอย่างนั้นก็จะโอเคเพราะเราจะได้จำ
ใช่ใช่
ไม่เข้าใจตรงไหนไหมถามได้นะคะ
อ่า
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจอยู่แล้วนะครับ
งงไหม
ที่ไม่เข้าใจที่ว่าเราคิดว่าต้องใส่เยอะๆอัน
ที
เอ่
เรา
นั้นแหละ
อ
พ่น แก้วน้ำต่อ20 ลิตร
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคได้ละ
อย่างสมมติว่า100 ลิตรแล้วก็ใส่ไปกี่แก้วแล้วก็ลองไปคำนวณดู
คือน้ำประมาณปริมาณของน้ำใช่ไหมครับ
ครับปริมาณของน้ำ
ไม่ให้เกินตัวนี้ไหม
คือ 20ต่อหนึ่งถ้า 100ต่อห้า
ค่ะ
20 ลิตรไม่ให้เกินตัวนี้ไหม
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับหรือน้อยกว่านี้ก็ได้
ประมาณนี้ น้อยกว่านี้
ถ้าเกินนี่มันจะตายเนาะ
เกินนี้มันจะเหลืองครับมันไม่ตายแต่มันเหลือง
แต่ถ้าเป็นต้นต้นอย่างเงี้ยเราเทใส่ได้ต้นใหญ่ๆอ่ะ
คุณ
ลากใช่ไหม
เอ
ค่ะ
เอาราดถ้าอย่างต้นเนี้ย
อ เออ
ต้นมะม่วงเนี่ยต้นใหญ่ๆนี่นะราดเป็นถังนี้เลย
เออ เออ
ราดเลย
ล่าเลยเนาะ
ครับเอาราดไม่ต้องใส่น้ำเลย
เออไม่ต้องใส่น้ำเลยเนาะ
ดูมะม่วงต้นนี้ผมมันจะตายแล้วเนี่ย
เพราะ
นี่เหรอ
เหลือแต่ก้านนั้นนะพี่
เออ
มันใหญ่เกินแล้วเนาะ
จริงๆมันจะมีคลิปหนึ่งพี่ไปหา
ใช่ครับมันโตแล้ว
อืมอืมถ้า
ดูเลย
เนี่ย
ต้นเล็กๆคือต้นนี้มันไม่ให้เกิน
ก็ใส่ได้เทลงพื้นก็ได้ต้นมะนาวมันโตแล้ว
เกี่ยวนี่ เอ
เออเออ
อย่างต้นมะนาวต้นมะม่วงมันโตแล้วเราก็เทเป็นถังเลย
อ แล้วมันตัวนี้มันต้องใส่คือตัวเล็กๆคือตัว
อ๋อ
ใช่ครับ
นี้เนาะมันจะใส่แก้วตัวนี้เนาะ
อย่าง ใช่ครับอย่างถ้าเราจะเอาไปพ่นอ่ะ
อืม
ถ้าเราจะเอาไปพ่นก็ใส่เป็นแก้วเอา
ครับครับ
แต่ถ้ารากไม่เท่าไหร่เพราะรากลึกเขา
อืมอืม
ในพื้นไป
ใช่ครับเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เราราดได้มันไม่เป็นไรแล้วมันจะไปบำรุงดิน
โอเค
แต่เล็กๆเราก็
ทำให้ดินเราร่วนซุย
ระดับนั่นนี่ช้อนโต๊ะก็ได้ช้อน
อืม
เออ
แกงอ่ะช้อน
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ครับถ้าเราจะไปพ่นไอ้มันสำปะหลังเงี้ยพ่นไอ้ขิงพ่นอะไรเงี้ย
ผักสวนครัวเราน่ะผักกาดผักชีอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ใส่เป็นอย่างนี้ดีกว่าเ
สองช้อนแกงกับ
เออ
พราะ
ครับ
น้ำ
เราพ่นเข้าทางใบ
ใส่น้ำเราจะไปโค้งใส่เนาะ
ก็แนะนำให้พ่นตอนเช้า
ได้ค่ะ
สบายสบาย
ตอนเช้าเลยเนาะ
ตอนเช้าที่แดดยังไม่ออก เพราะว่าพวกนี้เวลาแดดออกแล้ว ไอ้จุลินทรีย์มันร้อน
อืม
ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง
เออพ่นแดดยังไม่ออกแดดลำไรอะไรเงี้ย
ประมาณ 7 โมงเช้าอ่ะ ตรงปากใบมันจะอ้าอยู่นะ
ช่วง ช่วงยัง
มันจะมีอ่ะ
อากาศยังเย็นอยู่ช่วงนั้นเนาะ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นตอนเย็นก็ได้
4 โมงไป
ที่พระอาทิตย์นี่ละ
ส่วนมากนี่ผมพ่นตัวนั้นนะพ่นฮอร์โมนพวกนี้ผมใช้ตอนเช้าประมาณสักถึง8 หรือ 9 โมงถ้าอากาศเย็นนะแล้ว
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
ช่วงบ่ายนี่ประมาณสัก3 โมงเย็น
อ๋ออย่างนั้นก็ได้ครับ
ค่อยไปเพราะช่วงกลางๆนี่มันแดดร้อน
ครับ ครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยไอ้พืชมันจะอ้าปากรอรับอาหารอยู่แล้ว
ตรงใบอ่ะมันจะมีเราไม่เห็นหรอก
อ่า
ใช่
แล้วพวกนี้มันจะเข้าไปมันก็จะสามารถ มันดีกว่าปุ๋ยเพราะว่ามันไม่ต้องดูดจากรากขึ้นไปหาใบแล้วก็สังเคราะห์แสงอะไรเงี้ย
มันจะเร็วกว่า
อืม
แต่นี่มันสามารถเหมือนกับ
เอานู่นลงมา
ใช่ครับ สามารถเข้าปากมันแล้วสามารถเป็นอาหารได้เลย
เอาไม่ต้องพูดมากแล้วโอเคนี้ก่อนถ้าพูดมากเกินไปมาจัดมา
<laughs>
ก็
ได้แล้ว
โอ
เหมือนเราเอา
นะ
เค
ข้าวตักข้าวใส่ปากเลยอ่ะใช่ไหม
เออ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะ
เออ
ไปไวมาก
ขอ
อ่า โอเค ไม่ต้องพูดมากถ้าพูดมากนี่มันจันไม่ได้แล้วเนี่ยนะเอาแค่นี้ก่อน
โอเค สู้ ครับผม
สงสัยอะไรไหมคะ
ได้เบอร์โทรแล้วไปที่บ้านถ้าตอนไหนที่ไม่เข้าใจก็โทรรีบมาเลย
เออ ครับ นี่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนอีกไหม
เข้าหมดแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่
<laughs>
เดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยวก่อน
ไม่เข้านี่เถอะยังไม่ได้อธิบาย
โอเคเนาะโอเคครับเรียบร้อยครับผม
ก็ได้พี่เขาถ่ายอยู่
อืม
ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
อืม
ครับ
เพื่อนสมาชิกที่มาเที่ยวหาเนาะ
ครับครับ
แล้วก็มาให้สอนเพื่อ
วันนี้ตั้งใจมาจริงๆ
เป็นวิทยาทานจะได้เอาไปสอนคนอื่นต่อไปได้นะ
ครับครับ
อาจารย์คนนี้แหละจะบอกนะบอกจำได้แล้วนะ
ครับ
บางที่เกินไปนี่จำไม่ได้แต่ส่วนที่พูดมานี่จำได้อยู่แล้วเนี่ยนะ
<laughs> ครับผมโอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
เออ ตอนไหนที่ไม่เข้าใจ
ครับ
ครับ
ก็โทรมาหา
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณ
เลยก็ได้
ครับครับผมครับผม
มากเลยครับ ที่วันนี้ได้ความรู้
ครับครับ
เพื่อจะได้ไปทำเรื่องการเกษตรกรนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ